แล้วคนมาปลูกไผ่กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่ง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีนั้นสองหมื่นกว่าแปลง
มีเจ้าเดียว
ที่ผมไปขอมีอยู่เจ้าเดียวปลูกไผ่คือผม
นี่ นี่คือเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับนี่คือเขาเรียกหน่วยกล้าตายจริงๆ <laughs> หน่วยกล้าตายนะ เปิดเผยได้ไหมเดิมๆก่อนมาทำนี่มีหนี้มั้งไหม
มีนะ
มีเหมือนกันเหรอ
มี
เยอะ
เยอะด้วย
ฮะไม่ไม่ไม่มีหนี้กับอะไรดูๆก็คนสมถะนี่นะ ฮะ ไม่เล่นการพนันไม่อะไรแต่มีหนี้อยู่
มี
แล้วหลังจากปลูกไผ่มาสี่ปีเนี่ยมันเบาบางไหมไหมหรือมันยังไงไปบ้างไหมมันเบากว่าเดิมไหม
อ่ะมันก็มันก็เบาอ่ะมันก็มันก็เบากว่าเดิมอ่ะ
เหรอ เหรอ
มันคล่องกว่าเก่า
คล่องกว่าเก่ายังไม่ถึงขนาดหมดแต่ว่ามันก็เบา
ถ้า ถ้ายังทำยางอยู่
อ่า
ก็ตอนทำอะไรทำไผ่อ่ะ
อ่า
ช่วงหน้าแล้งนี่หน้าฝนเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลย
อ่า เหรอ
เพราะว่ายางฝนตกใช่ไหมถ้าเรามี
อ่าอ่า
อาชีพตัดยางอ่ะ จนกระทั่งมาตอนที่ว่าทำหมวกเนี่ยเอออันนั้นยังพอได้บ้างแต่ถ้าตามเมื่อก่อนอ่ะพอหน้าฝนเราจะแย่มาก
อ่า อ่าอ่า พอได้เพิ่ม
ก็ตั้งเมษา เมษาก็ไปถึงตุลา
อ่า แทบไม่มีรายได้
อีมีเลย
ไม่มีเลยฝนตกทุกวัน
เมษาถึงตุลา
ใช่คือยาง
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาหกเดือนนี่
ใช่
ใช่คือคือตอนนั้นยางปิดงวดไปเลย
โอ้นี่คือ นี่คือคนทำยางนะเออนี่อยากฟังเหมือนกันว่าตอนนี้คนทำยางที่เท่าที่ลุงรู้นะยี่สิบสองล้านไร่ทั่วประเทศ ยี่สิบสองล้านไร่นะเพราะฉะนั้นคนทำยางก็ได้ฟังนี้แต่นี่เขาก็บอกว่าเขาไม่บูลลี่ไม่ไปดูถูกไม่ได้ไปรังเกียจอาชีพนั้นแต่
แต่ก็ยังทำอยู่นะ
แต่ก็ยังทำอยู่ยังทำอยู่ก็
ยังทำอยู่
ใช่
ยังทำยางอยู่
ยังยังตัดยางอยู่ยังตัดอยู่
ยังรับจ้างเขาอยู่
กูเราก็ไม่ได้ว่ารังเกียจเราไม่ได้ดูถูกอาชีพที่เราเคยงอกออกมาให้เราได้อยู่เราให้ได้กินแต่
ใช่
ใช่
เราก็ทำอันนี้มาด้วย
ใช่
เออก็เดิมมันเป็นเพราะว่าที่นี่หกเดือนไม่มีรายได้เลยมีได้แค่หกเดือน
ใช่
ใช่
มันก็ไม่พอทีมันก็
แล้วหกหกเดือนน่ะ ที่ช่วงที่ได้จริงๆอ่ะสามเดือน
อ่า อ่า
เออ
อ่า
อีกอีกสามเดือนน่ะคือใบร่วง ก็จะได้ปริมาณลงลงไปอีก
เออใบร่วง
โอ
พอใบร่วงก็จะปิดงวดอีกช่วงหน้า
้
พอ
แล้งช่วงลมลงอะไรพวกเนี้ย
เราเริ่มตุลาใช่ไหมตุลาพฤศจิกา
อ่า
ใน
พอปีใหม่
ปีใหม่
มกรานี่คือใบร่วง
อ่า อ่า
บางสวนก็ต้องปิดอีกนะ แล้วก็จะไปเปิดอีกทีก็กุมภากุมภาเสร็จเดี๋ยวเมษาฝนตกอีก
คือที่นี่มันก็พูดง่ายว่ารายได้จังหวะ
ที่นี่ฝนมันเยอะ
จังหวะที่มีรายได้มันน้อย
น้อยน้อยน้อย
ใช่
มันก็จะช่วงจังหวะนั้นก็ต้องไปกินใช้ใช้เดี๋ยวปิดอะไรเราก็ต้องหาเงินมา
ใช่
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 มาใช้จ่าย
ใช่
อ๋อถามตรงๆเป็นหนี้ธกสบ้างไหมคนอื่นเขาเป็นหนี้กันเต็มเลยนะแต่ที่
เป็น
ก็
นี่เป็นไหม
เป็น
เป็นนะทำไมเป็น
ยังเป็นอยู่อีกเหรอ
ใช่ใช่ยังเป็นอยู่
อ๋อขึ้นเลย
แล้วปีหน้าคงจะหลุดแล้วล่ะ
นี่
ถ้าถ้าคิดว่า
ยังยังโตต่อเนื่อง
ยังยังยังโตนะ
เออยังโตต่อเนื่องเพราะปีนี้มันได้มาเยอะนะ
ยังโตก็ พย พยายามจะปลดให้หมด
ใช่
เออนี่เห็นไหมดีใจเนาะอันนี้ดีใจด้วยอ่าที่บอกว่าไม่มีรายได้จากยางเนี่ยช่วงเดือนไหนที่เดือนไหนอีกทีนึงที่ เดือนที่เราหยุดเลย
เมษาพฤษภาเนี่ยเราตายสนิทแล้ว
ตั้งตั้งแต่เมษาไปจนกระทั่งถึงพฤศจิกา
เมษาไป พฤศจิกานี่คือหกเดือนที่เหมือนจะหยุดเลยจากรายได้จากยาง
นะฮะ ใช่ใช่
แล้วพอมีไผ่มันเข้ามาชดเชยมาแทรกยังไงช่วงนั้นมันขายกิ่งพันธุ์ได้หรือว่าอะไรยังไง
ก็ก็ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ก็จะขายกิ่งพันธุ์ได้
อ๋อพอดีเลย
ก็เลยก็ก็ก็พอดีเราหน้าแล้งเราก็ไม่ได้ยุ่งกับไผ่อะไรมาก
อ่า
อ่าแล้วก็ไปรับจ้างเขากรีด
เราก็ไปตัดยาง
โอ้โห
ยางไว้
มันลงตัวจริงๆแล้วนะคนทำไผ่ในละแวกที่ทำสวนยางอาชีพสวนยางเดิมนะมันไม่ต้องเลิกไม่ต้องเลิกยางพูดง่ายๆแทรกแค่นั้นเองแต่เพียงแต่ว่าเราจัดความเหมาะสมให้ดี
ใช่มันจะขาบเกี่ยวกันหน่อยนึง
เออจัดความเหมาะสมให้ดี
ใช่มันก็ มันก็จะมี
ช่วงช่วงที่เราตัดยางอยู่
อ่า
มันก็จะมีช่วงเราตัดเงา
อ่าช่วงเราตัดเงา
เออ
เออเราก็ บริหารของ
วางแผน
อ่าก็ก็ใช่
เราได้
บริหาร
คือเรา
เออ
จังหวะว่าช่วงนี้เราจะตัดเง่าขายเง่าใครมาเอา
ใช่ เพราะว่ายางเรายางเราก็ตัดแค่สองคืน
อ่า
เออพอวันตัดยางวันสุดท้ายครึ่งวันหลังเนี่ย
อ่า
เราก็มาตัดไผ่ก็วันหยุด
เออ
เออ
เออเออ
เออแล้วที่เกิด
เออ
เออ
จะบอกว่าไอ้ที่ไอ้ที่วันหยุดอ่ะ
อ่า
คือเราตัดยางอ่ะไม่ได้ตัดทั้งเดือนทั้งเดือนนะตัดสองคืนหยุดอีกทีนะ
สองวันหยุดนะ
โอ้นี่คือนี่คือเป็นประเด็น
เอ๊ะ สองคืนหยุดสองคืนต้องหยุดสองคืนต้องหยุด
เราขยันยังไงมันก็ต้องหยุดใช่ไหมล่ะเพราะไม่
ไม่ใช่มันก็ต้องหยุด
<laughs> เออนี่คือเขาเรียกว่าธรรมชาติของอาชีพ
เนี่ย
ใช่
อาชีพธรรมชาติของอาชีพ
เดือนนึงเราจะได้ยางยี่สิบวัน
ประมาณยี่สิบวันอ่ะเดี๋ยวเผื่อเจ็บเผื่อป่วยเผื่อไปนู่นมานี่อะไรอีกมันก็ต้องลดลงไปอีก
อ๋อ เออมันก็เป็นปัญหาของเราขยันขนาดไหนก็คนที่อยู่ได้คือต้องไปเหมาหลายๆสวนไว้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ มันก็ไม่ไหวกับแรงเราหรอก
มันแรงเรามันก็ไม่ไหวอีก
มันอายุ อายุขนาดนี้แล้วด้วย
ใช่
เออ
แรงเราก็ไปไม่ไหว
นี่แสดงว่าโอ้โหนี่โชคดีโชคดีที่มันมีไผ่มาเป็นความหวังแล้วมันดันแล้วมันดันปังถ้าภาษาเอาภาษาสมัยใหม่คือมันปังถ้าไปเป็นแบบไอ้ตัว
ก็ใช่
ไม้ป่าอาจจะไปพูดเดี๋ยวเขาจะ <laughs> ไอ้คนที่ปลูกไม้ป่าที่ปลูกไปสามปีแล้วก็ต้องโค่นทิ้งใหม่ถ้าไผ่มันเป็นอย่างนั้นก็หนักไปกว่าเดิมอีกเพราะมันลงทุนไปแล้วไงอันนี้คือจังหวะที่ไปแล้วอ่ะ
อัน มันก็จะมีไปตลอด
ใช่มันก็จะมีหนี้ตลอดอะถ้าเราตัดยางอย่างเดียวอะ
มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยพอหน้าแล้งเราก็ไปหาเงินมากิน
เพราะช่วงนั้นไม่มีรายได้
ใช่มีที่นั่น
ใช่
เป้าหมายปีนี้มันว่ากันไปถึงโตกว่าเดิมถึงแปดเท่านะ ตั้งตั้งไว้เนี่ยนะก็ปรากฏว่าความเป็นจริงเนี่ยแปดเท่าที่โตขึ้นมาปีหน้า ปีหน้าคือปีหกเจ็ด วางไว้ยังไง วางแผนยังไง
ปีหน้าเนี่ย
มันจะโตกว่านี้อีกไหม นะ
เออผมผมก็ไม่ไม่ไม่รู้นะว่ามันจะโตกว่านี้อีกไหม
ก็ยังคิดว่าแนวโน้ม
แต่แต่ว่าแนวโน้มเราต้องมองเนี่ยอยู่ในนี้โอ้โหคุณ
แนวโน้มมันก็น่าจะดีขึ้น
เออมันยังมามันยังไปได้พูดง่ายนะ
ใช่ยังไปได้
มันยังไปได้เพราะว่าเราแวกนี้
บางคนยังไม่รู้ก็มีนะ
บางคน เออ
ก็ในอำเภอไปเที่ยวถามกำนันกำนันยังบอกว่าไม่รู้
ยังไม่รู้จักไผ่ชนิดนี้
ยังไม่รู้จักว่ามีตรงนี้
ยังไม่รู้จักว่าตรงนี้มีตรงนี้มี
บางคนอยาก
อ๋อ
ใช่
ปลูกแต่ไม่รู้จะไปเอาที่ไหน
นี่เห็นไหมเป้าหมายของปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าดูแนวโน้มดูโอกาสมันจะโตกว่านี้อีกเยอะไหม
ก็ไม่ไม่ไม่กล้าไม่กล้าหวังมากนะ
ก็คิดคิดว่าหวังว่าให้ได้เท่าเดิม
อ่า
เอ๊ะได้เท่าเดิมนี่ก็ถือว่า
นี่ก็ถือ
คือเหมือนปีที่แปดแปดเท่าเนี่ยนะโอ้
ใช่ ใช่
ถ้าได้อย่างนี้ต่อเนื่องก็
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเพิ่มจากเดิมไปอีกแปดเท่านะ
ดีใจนะ อ่าแต่อย่างน้อยก็อย่างน้อยอ่ะคือความคาดหวังนะถ้าเป็นลุงกรมพูดนะก็อยากให้โตแหละนะ
เออ
อ่ะ
ความ
ก็อยาก
ก็อยากให้โต
คาดหวัง เวลาตั้งนู้นให้ไปพระจันทร์
เออ
<laughs> แต่เวลามันตกมามันก็ยังอยู่บนยอดไม้
เออ
ก็ยังดีเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดเราพูดว่าเอาแค่ตรงนี้ก็พอมันก็ยิ่ง
เออ
<laughs> ทีนี้ก็อยู่ในดินเลยอันนี้ก็คือวิธีการของเชิงธุรกิจใช่ไหมแต่เราเองเราก็เอาตามกำลังเราอะนะ
ก็ ก็
ใช่
ใช่มันก็ตามกำลังว่าเออมันจะยังเราก็ยังคาดหวังอะไรที่ว่าคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยมันก็ยังหวังยากไงบางคนก็มีคนพูดให้ฟังเหมือนให้เราคิดเหมือนกันว่า
อ่า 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 อ่า
อนาคตมันจะตัน
อ่าเรื่องทำไมเขาคิดว่าตัน
เขาบอกว่าเออมันปลูกกันมากแล้ว
คือกล้าไผ่อ่ะ
เออ
อ่ากล้าไผ่มันปลูกไปมากแล้ว
กล้าไผ่กล้าไผ่กล้าไผ่คือของเราเนี่ยในในที่ในใน
ใช่ ในเขตจังหวัดตราดเนี่ย
คือในในเขตของเราที่เราขายอยู่เนี่ย
อ่า อ่าเหมือน
จากวันหนึ่งก็ตัน
อ่าอ่าอ่า
เอออ่ะตันแต่ถึงตอนนั้นก็ไม่ว่ากันแล้วล่ะก็ก็คงจะทำไม่ไหวแล้ว
เออเออก็ไม่รู้อะแต่ไม่รู้ไม่ไม่รู้เมื่อไหร่สิ
ไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะไม่รู้เมื่อไหร่
แต่เราถ้ามาคิดวันแรกกูตันซะแล้วกูไม่ได้ทำแล้ว
เออมันก็ไม่ได้ทำอ่ะ
เออ
เออ
ถ้าเราไม่เริ่มเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง
เออแต่ถ้าถึงวันนั้นมันก็อาจจะมีโอกาสแต่ไม่รู้อีกกี่สิบปีเหมือนยางเหมือนยางอันนี้ยางนี่ตั้งแต่เริ่มประวัติมาเป็นร้อยปีนะนะ
ใช่
ใช่ตัน
อ่าอาจจะพูดได้ว่าตัน
อ่ะ อ่ะก็รัฐถึงได้เปลี่ยนให้ปลูกทุเรียนไง
แต่ก็ยังไม่ตัน
เออ
แต่ก็ยังไม่ตัน
เออก็ยังไม่ตัน
ก็ยังขายได้อ่ะ
ก็ยังขายได้คนที่ยังปลูกใหม่ก็ยังมี
ก็มี
คนตัดแล้วเอออยากให้ฟังหน่อยว่าที่ไปขอกองทุนย้อนกลับมานิดนึง ที่ไปขอกองทุนแล้วมีคนปลูกยางเหมือนเดิมเท่าไหร่แล้วคนแตกต่างไปเท่าไหร่ที่เคยเล่าให้เราฟังหน่อยเล่าให้ลุงกรมฟังว่ามีร้อยคนปลูกยางใหม่เหมือนเดิมในกี่คน
อ่ะ ไม่ถึงเออประมาณอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์ อีก
ที่แยกไปทำอย่างอื่น
เออเออไม่ปลูกยางเหมือนเดิม
คือคือกลับมาปลูกยางเหมือนเดิมประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อนี่คืออยากรู้ข้อมูลตรงนี้
ใช่แต่ไอ้ที่จะไปทุเรียนเนี่ย
เออ แต่ที่ว่าไปอย่างอื่นอ่ะไปปลูกผลไม้เนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อนี่เห็นไหมคนขอกองทุนนะแล้วคนมาปลูกไผ่กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่ง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีนั้นสองหมื่นกว่าแปลง
มีเจ้าเดียว
ที่ผมไปขอมีอยู่เจ้าเดียวปลูกไผ่คือผม
นี่ นี่คือเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับนี่คือเขาเรียกหน่วยกล้าตายจริงๆ <laughs> หน่วยกล้าตายนะแต่
ครับตายตายเพราะสักมาหนนึงแล้ว
เออแต่นี้ตอนนี้คือแค่มา
พอฟื้นพอฟื้น
พอพอมาเอายางก็อ่าเบื่อยางไปแล้วเลยมา
เอ่อมาเอาตรงนี้
มาเอาไผ่อีกแล้ว
ถือว่าโชคดีที่หนึ่งมีข้อมูลมีสื่อมามีสื่อมาช่วยกระพือว่าเขาทำจริง พอสื่อมาก็ทำจริงแกพูดเป็นอะไรเป็นเห็นแล้วก็อธิบายเป็นคนก็เลยมามีการที่จะทำตามมันเป็นแหล่งที่ ก็ยังพูดเดิมๆอีกว่ามันไม่มีใครทำไงมันเลยกลายเป็นเจ้าแรกๆนะก็มันก็เลยความสำเร็จขึ้นมา
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้สวนที่เขาไปขอทุนเนี่ย
อ่า
เขาโค่นยางทิ้งหมดเนี่ย แต่ทีนี้มันก็ ไม่มีอะไรบังลมกับทุเรียนกับเงาะอะไรพวกนี้ของเขาอยู่ใช่ไหมเขาก็ต้องมาหาไผ่ก็ต้องไปหาซื้อไผ่มา
อ่า อ่า
บางคนวิ่งไปอุตรดิตถ์ไปนู่นไปซื้อมาที่นู่น
แต่นี้อยู่นี่ใกล้
ก็ไม่รู้
ๆอ๋อ
ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีสื่อยังไม่รู้
อ่าแต่ทีนี้ถ้ามีสื่อแล้วมันก็ง่าย
แล้วแล้วพอมาพอพอ เพื่อนผมก็บอกว่า
อ่า
โทรไปหาเขาว่า ตรงเนี้ยมีมีขายไผ่เพื่อนผมทำอยู่
อ่า อ่า อ๋อ
แล้วก็ให้คนงานมาซื้อมาเอามาขนไปเขาว่าคนงานก็บอกว่าไปซื้อจากอุตรดิตถ์มาเที่ยวรถนึง
อ่า
หกสิบบาท
เห็นไหม
ฉันก็เลยบอกว่าไปไกลอีกนิดนึงแพงอีกหน่อยก็ไปเถอะ
<laughs> เออเห็นไหมนี่ก็คือโอกาสมันยังเป็นโอกาสอยู่เพราะว่า
เออเขา เขายังมาเอาเนี่ยปีปีที่แล้วเอาไปสี่ร้อยปีนี้มาเอาไป สองร้อย
คือเรามองอย่างนี้นะเมื่อกี้พูดอยากสรุปเพิ่มเติมว่า ตอนนี้คนเนี่ยนะก็ยังกังวลกันว่าในอนาคตสักวันหนึ่งไผ่มันจะตันไหมนะเพราะว่าทุเรียนทุเรียนมันมันกำลังบูมไงแต่เราก็มองว่าถ้าทุเรียนบูมไผ่มันก็ต้องบูมตามสิเพราะเขาก็เอาไปค้ำไปบังลมไปอะไรใช่ไหมล่ะเราก็มองว่ามันยังเติบโตต่อเนื่องตราบใดที่กำลังแม้แต่รัฐบาลกำลังให้ลดพื้นที่ปลูกยางพารา นะมีทุนมีอะไรมาเราก็มองอย่างนั้นเราหวังอย่างนั้นนะฝากหน่อยว่าในมุมมองของคนที่ทำเกษตรมานานๆนะ ไผ่มันเป็นโอกาสเป็นเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งเนี่ยให้คนมั่นใจหน่อยอ่ะในมุมมองของเนี่ยพูดยังไงให้คนมั่นใจว่าไผ่มันไปได้
มันมันก็ยังไปได้นะไผ่อะเพราะว่าทำทุเรียนลงทะเล
อ่า
ไม้พวกเนี้ยมันใช้แล้วทิ้ง
ใช้แล้วทิ้งนะ
อ่าปีสองปีก็ต้องทิ้งแล้ว
ก็ต้องปลูกต้องต้องซื้อใหม่
มันก็ต้องซื้อใหม่
เออนะ
แล้วแล้วอย่างหนึ่งที่ผมชอบไผ่มากๆเลยอ่ะ
อ่า
เขามาทำแล้วเนี่ยคือไผ่จะเป็นป่าถาวร
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้โค่นไม่ได้ตัดหมดทุกลำเราตัดเฉพาะเลือกลำแก่ๆลำอ่อนก็ยังขึ้นมามันก็ยังเป็นป่าอยู่อย่างนั้น
เออ อืมนี่คือโอกาสที่จะสร้างป่าถาวรได้
หน่อก็กินได้อะนะ
อ่าหน่อกินได้พันเราก็ขายไป
หน่อกินได้ลำก็ใช้ได้
อ่าพันแล้วก็ยังขายไป
ใช่
อืม
อ่าแล้วดินดินดินก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ดินดี ดินดีแน่นอนละเดี๋ยวต่อไปจะมีเห็ดนะเนี่ยเห็ดเข้ามายังอ่ะยังไม่มี
เนี่ย มีแล้วไอเห็ดลังแหเห็ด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 
เห็ดไผ่
เห็ดเห็ดไผ่เห็ดเยื่อไผ่อ่ะ
เห็ดเยื่อไผ่มาแล้ว
มีอยู่สามสีในเนี่ย ในในป่าเนี่ย
อืม มีเห็ดนะมีเห็ดมีดินดีแล้วก็ทำให้เรียกว่าใครมานั่งอย่างนี้ถ้าเกิดไม่มียุงนะก็โอ้โหสบายเลยไม่รก
ไม่รก
เออ
เอ้ก็มีคนเขาถามว่าแล้วมันมีงูไหม
เออ
ไอ้ก็สมัยก่อนอ่ะงูมันจะไป ไป
ถ้าในบนเขาอ่ะเออว่าไม่ได้
เอาไอ้ตามใบไผ่อะใช่ไหมใบไผ่มันใบไม้อย่างอื่น
อ่า คือคนไม่ได้เดินเข้าไปเลยเนี่ยมันก็ชอบมีงูดิแต่ถ้าเกิดมีเดินทั้งวันในสวนเนี่ยงูมันก็พรวดออกแล้วล่ะมันอย่างนั้นแหละ
ใช่
แล้วถามมีงูไหมเนี่ยบอกว่ามี
ส่วนใหญ่
เออปลูกมาสี่ปียังไม่เคยเจอเลยเนี่ย
เคยเจอ
เออนะ อ่าโอเคนี่ก็คือโอกาส นะโดยเฉพาะคนที่ทำยางอยู่คนที่อยากลดพื้นที่ยางไผ่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนี่พี่สำราญกับเจ๊แมวนี่นะเป็นตัวอย่างที่อยู่ตรงนี้ยืนยันอยู่ตรงนี้ส่วนถ้าเกิดใครสนใจอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดบอกเบอร์หน่อยบอกเบอร์หน่อย
ศูนย์แปดสี่
อ่า
เก้าสองสามสี่แปดเจ็ดหกอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าห้าเจ็ดห้าสามหก
เพจ ชื่อชัดๆอีกทีเพจชื่ออะไร
สวนไผ่ซางหม่นลุงสำราญ
เพจนี้นะครับแล้วถ้าเกิดไปใน YouTube ก็มีของลุงกลมที่มาอ่าเขาเข้าไปดูมีเพียบไปหมดเลยแล้วก็จะมี
ของลุงกลม
TikTok สวนลุงกลมพาชมไผ่ด้วยอ่าขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ